สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมภาวิทย์ ภาสิรินนท์นะครับผู้จัดจำหน่ายหัวเชื้อจุลินทรีย์ PAAP หัวเชื้อจุลินทรีย์ PAAP มีประสิทธิภาพสูงต่อความเจริญเติบโตของพืชทุกประเภทนะครับสามารถช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนและก็เพิ่มผลผลิตได้นะครับคลิปนี้เราได้เชิญเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงในด้านการปลูกข้าวเกษตรกรท่านนี้คือคุณเชนหอมผาซึ่งท่านเป็นประธานแปลงใหญ่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณเชนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเชนหอมผาประธานแปลงใหญ่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับปลูกข้าวโดยตรงครับส่วนมากจะมีพืชผักและนาผสมด้วยแต่ตอนนี้เราลองมาใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์กับแปลงนาครับ
คุณเชนครับตลอดระยะเวลา30 ปีที่ผ่านมาคุณเชนปลูกข้าวเนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างครับต่อการทำนาข้าวของเกษตรกรไทย
ก่อนเข้าแปลงใหญ่เนี่ยเราจะเจอข้าวดีดเยอะ
ครับ
เพราะตอนนั้นเราทำนาแบบไม่มีความรู้เราทำนาหลายหนไม่มีการพักนาทำให้ข้าวดีดข้าวปนเยอะมากตอนหลังเราพอเข้าแปลงใหญ่เราก็มีบริการพักหน้าดินมั่งอะไรข้าวดีดก็เบาลงไปตอนนี้เราก็ จะมาลองใช้จุลินทรีย์ PAAP
ข้าวดีดข้าวเด้งนี่คือปัญหาใหญ่ของเกษตรกรก็หาวิธีแก้ปัญหากันมาโดยตลอดแต่ก็ยังไม่มีวิธีการอะไรที่ดี
ปัญหาของชาวนา ยังหาวิธีที่ดีที่สุดไม่ได้
แล้วพอเราเริ่มใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ PAAP กับแปลงนาของคุณเชนแล้วเนี่ยคุณเชนคิดว่าหัวเชื้อจุลินทรีย์ PAAP เนี่ยมันคืออะไรครับ
คือในความรู้ผมนะจุลินทรีย์บาซิลัสเนี่ยเรารู้ว่าที่เอามาใช้แปลงนาเป็นตัวดีมันเป็นประโยชน์ต่อพืชเราโดยส่วนตัวแล้วผมอะไม่ใช้สารเคมีอยู่แล้วด้วย
ครับ อ๋อ
แล้วก็ไม่เผาฟางข้าวอยู่แล้วด้วยคือเป็นกระบวนการเหมือนว่าไถกบตอซัง เนี่ยเริ่มทำให้ซากพืชซากสัตว์มันเหมือนจุลินทรีย์มันจะมาย่อยสลายอย่างเงี้ย
แล้วโดยส่วนตัวคุณเชนคิดว่าหัวเชื้อจุลินทรีย์ PAAP เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรต่อการทำนาข้าวอะครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งมันช่วยลดข้าวดีดช่วยลดปริมาณข้าวดีดลงได้มาก และอีกส่วนหนึ่งผมว่ามันปรับโครงสร้างของดินคำว่าจุลินทรีย์เนี่ยผมว่ามันมีในดินมีเยอะอยู่แล้วแต่มันอาจจะน้อยลงไปเพราะโดยกระบวนการปลูกข้าวของชาวนาโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนี่ผมก็เอิญผมทำจากอินทรีย์ด้วยประมาณนี้ผมก็เลยใช้จุลินทรีย์ PAAP มาพัฒนาในแปลงนาคือพืชไม่ต้องการกินแค่ปุ๋ย3ตัวมันต้องการธาตุหลักธาตุรองได้หมดเหมือนคนเราต้องกินวิตามินอะไรสารเสริมพวกนี้
อ๋อ อาหารเสริมครับแสดงว่าธาตุหลักธาตุรองเขาก็มีของเขาแต่ว่าเราให้หัวเชื้อจุลินทรีย์
ใช่
PAAP เนี่ยเข้าไปเสริมสร้างละลายพวกวัตถุในดินทำให้เกิดปุ๋ยขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ
ใช่เพราะเมื่อก่อนเราทำนาครั้งเดียวมันก็ปุ๋ยไม่ต้องใช้แต่เราทำนาเพิ่มมา2ครั้งมันก็เหมือนเอาธาตุอาหารในดินออกไปมากขึ้นเราก็ต้องหามาเติม
ครับ ครับ
โดยการที่มาเติมเนี่ยเราจริงๆแล้วเขาจะเข้ามาเติมโดยไม่ค่อยได้หรอกเราเนี่ยเป็นคนเอาสิ่งที่มีประโยชน์ เอามาใช้ในแปลงนาเราหัวเชื้อจุลินทรีย์ PAAP เนี้ยมันใช้ย่อยสลายฟางข้าวได้ดีมันก็จะค่อยเปื่อยผุไปเรื่อยๆมันจะ
แสดงว่าพอเราเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยที่นาเราเนี่ยก็จะมีฟางข้าวคุณเชนก็จะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย
ย่อยสลายฟางข้าว
ย่อยสลายฟางข้าวเพื่อทำให้ กลายเป็นปุ๋ยในดินได้อีกด้วยนี่คือเหตุผลไหมว่าเราลดต้นทุนปุ๋ยได้
ใช่อันนี้ใช่ อันนี้เหตุผลลดต้นทุนอันนี้ใช่
ยาฆ่าหญ้าพวกนี้ด้วยแล้วมันช่วยกำจัดพวกเพลี้ยไฟได้ยังไงอะครับ
ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วผมว่าถ้าต้นข้าวแข็งแรงเนี่ยสุขภาพเขาดีเนี่ยพวกโรคจะไม่ค่อยมีเปรียบเสมือนคนเราเราจะกินผักบุ้งยอดอ่อนและยอดแก่เราก็ต้องกินยอดอ่อนใช่ไหม
ยอดอ่อนมันอร่อยเป็นไปได้เหรอครับเราใช้ปุ๋ยน้อยลงหรืออาจจะไม่ใช้เลยก็ได้
แมลงก็เหมือนกัน ถ้าดินสมบูรณ์แล้วมันก็เราจะต้องใส่ปุ๋ยให้มันเพิ่มความต้นข้าวมันอ่อนเพราะใส่มากก็ต้นอ่อนเกินความต้องการมันอ่อนพออ่อนเสร็จโรคแมลงก็มาสิมันชอบ
แล้วมันจะช่วยเพิ่มผลผลิตได้อย่างไรสำหรับหัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บ
มันก็พอดินสมบูรณ์อ่ะมันปรับโครงสร้างดินอ่ะรากพืชก็จะดูดธาตุอาหารในดินมาใช้ได้มากขึ้น
ครับแสดงว่ารากก็แข็งแรงขึ้นดูดสารอาหารได้มากขึ้นโอ้นี่คือกระบวนการทำนาอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะฮะสำหรับคุณเชนนะครับคุณเชนครับมีอะไรอยากจะฝากถึงเกษตรกรเกี่ยวกับการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บบ้างครับเชิญเลยครับ
ก็ลองมาหันใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บย่อยสลายฟางข้าวแล้ว ปรับโครงสร้างในดินดูครับแล้วลดข้าวดีดด้วยเราลองมาใช้ดูครับเกษตรกรผมว่ามันได้ผลครับ
โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นแทนเกษตรกรทั้งหลายนะครับช่วงนี้ก็ขอขอบคุณคุณเชนนะครับขอบคุณคุณเชนครับเรามาใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บเราจะได้เห็นผลผลิตที่มากขึ้นในขณะเดียวกันก็เป็นการลดต้นทุนลงนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับถ้ามีความสนใจในผลิตภัณฑ์หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บนะครับท่านสามารถติดต่อได้ตาม
ครับ ครับ
ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมในนามบริษัทและในนามผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีแล้วก็ลาณที่นี้พร้อมกับคุณเชนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ